สอบสัมภาษณ์ แล้วทีนี้ออยก็ติด1 ใน 5ตอนนั้นก็คือดีใจมากทุกคนดีใจแบบโอ้ยก็จะได้ไปต่างประเทศแล้วอะไร สวัสดีค่ะ ขอทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vlog ของ Jira นะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะออยก็คือแจ้งใน Facebook ไปแล้วนะคะว่า EP 2 ออยจะมาเล่าประสบการณ์การไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศ Singapore ค่ะ ในระยะเวลา 15 วันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก็ต้องไปรอดูกันเลยนะคะทุกคน มีทั้งสนุกเศร้าฮานะคะ เหนื่อยด้วยแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบไม่อยากกลับด้วยนะคะทุกคนจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ตามได้เลยค่ะ แชร์ค่ะ ก็เราก็จะเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ว่าทำไมถึงได้ไป เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ อย่างแรกนะคะ เกริ่นก่อนเลยก็คือมา ขออภัยค่ะ วิทยาลัยของออยนะคะ ก็จะเป็นโครงการฐานวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ มันมีแค่ 5 แห่งในประเทศนะคะ เขาก็ได้ทำ MOU ไว้กับประเทศ Singapore นะคะ แล้วพวกเรานะคะ ก็โชคดีได้สอบไปนะคะ แล้วก็มีสอบข้อแบบ เขาเรียกนะ สอบทฤษฎี แล้วก็สอบสัมภาษณ์ แล้วทีนี้ออยก็ติด1 ใน 5ตอนนั้นก็คือดีใจมากทุกคนดีใจแบบโอ้ยก็จะได้ไปต่างประเทศแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือในความคิดคือเราอะเคยไปแค่ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆไงแต่เราไม่เคยไปถึง Singapore อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นก็คือแบบเห่อหนักมากทุกคนเฮ้ยเขาจะได้ไปนะ พอถึงหอพักใกล้สุวรรณภูมิแล้วนะคะ ก็เราก็นอนที่นั่น1 คืนนะคะ แล้วก็ตอนเช้าประมาณวันตี 5นะทุกคนเราก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิกันก็คือแบบหออยู่ตรงเนี้ย สนามบินอยู่ตรงเนี้ยก็คือแป๊บเดียวถึง ตอนนั้นจำได้ประมาณ ก็ตี 5แหละทุกคนที่ออยพูดไปครั้งแรก แล้วพอได้ขึ้นเครื่องปุ๊บก็ออยก็ทำเรื่องกับรุ่นน้องเลย ก็คือเราเป็นแบบแง่เพิ่งขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศครั้งแรก ซึ่งมันไม่เหมือนกับการขึ้นเครื่องบินกลับบ้านนะทุกคน อันนี้คือออกไปต่างประเทศอะเพราะเราก็แบบคุยกันนี่กันสุดท้ายลุงข้างหน้าเขาเป็นฝรั่งเขาบอกว่าทำอะไรกันรู้ไหมว่ารบกวนคนอื่นเนี่ยเสียงดัง แต่คือตอนนั้นคือเคยยังไม่เคยนะคน แต่ว่าเราก็ได้ทำการขอโทษไปนะคะ เพราะว่าเราก็เสียงดังจริงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เรายังเด็กซนแล้วก็คือตื่นเต้นด้วย มันก็เสียงดังอะทุกคน ก็ไปรบกวนเขาแล้วก็ขอโทษไปแล้วก็คือ sorry นะคะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หลังจากที่เราไปถึง Singapore เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีลุงคนนึงนะคะ ที่จะเป็นคนดูแล เรื่องของนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ก็คือแบบดูแลทั้งหมดเลยในเรื่องรับส่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลุงโจเซฟนะคะ ไปวันแรกลุงเขาพาไปกินข้าวมันไก่เลยค่ะ แล้วก็หลังจากกินข้าวมันไก่เสร็จนะทุกคนก็เลยแบบ พาไปเที่ยวจุดแลนด์มาร์ค พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะคะ ตอนเย็นพาไปกินโต๊ะจีนทุกคน คืออิ่มมากวันเลยวันนั้น แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมีที่ฐานวิทย์ลำพูนกับฐานวิทย์สิงห์บุรีนะคะ ที่ต้องไปอยู่ITE College East นะคะ และที่เหลือนะคะไปอยู่ ITA College Central เลยนะคะทุกคนนะ ก็ทำไมถึงได้แยกกับที่อื่นนะคะ ก็คือของฝั่งฐานวิทย์ลำพูนกับฐานวิทย์สิงห์บุรีจะเป็นเรื่องของอาหารภูมิทัศน์แล้วก็เกี่ยวกับโลจิสติกนะคะ ก็ พวกเราได้เรียนแบบคือจากฐานวิทย์เราได้เรียนพวกสายนี้อยู่แล้วค่ะเราก็เลยมาอยู่ College East ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นแบบการท่องเที่ยวแล้วก็ช่างนะคะ อะไรแบบนี้เลย เขาก็จะได้ไปฝึกอีกที่นึงก็จะเป็น College Central นะคะ แต่อันนี้จำไม่ได้ว่าเขาอะจะได้ไปแบบ อะไรยังไงก็คือไม่ได้ถามมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แบบ ใช้ชีวิตแบบไม่มีแบตโทรศัพท์เลยทุกคนก็คือ ตอนนั้นมันดึกมากมันไม่สามารถไปซื้ออะไรได้แล้วนะคะ ก็รอไปอีกวันหนึ่งก็2 วันแล้วค่ะทุกคน ได้ไปซื้อตอนเย็นนะคะ <coughs> แต่ว่าไม่ได้ไปซื้อซิม ก็คือเขาบอกว่าแนะนำว่าซิมมันแพงมากๆเลย เขาแบบไม่อยากให้พวกเราอะเสียตังค์ไปกับแค่ซิมแค่2 อาทิตย์อะไรอย่างนี้ แล้วก่อนที่แบบเราจะไปซื้อปลั๊กก็คือย้อนกลับมาตอนกลางวันนะทุกคนเราได้ไปเรียนกับช่างนะคะน่าจะเป็นแบบช่างแบบสุขภัณฑ์ช่างท่ออะไรอย่างนี้นะคะคือแบบเหมือนกับขันอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อะ แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปแชะๆกันแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็กลับหอพักนะคะ ก็คือออยไม่ได้เก็บรูปหอพักเอาไว้อะทุกคน แต่คือหอพักเขาดีมากๆนะคะสำหรับนักเรียนแลกเปลี่ยนนะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะเราก็แบบได้เรียนเกี่ยวกับlandscape นะคะภูมิทัศน์ได้ทำแบบการเชื่อมเหล็กอะทุกคน <laughs> ได้เรียนทุกอย่างเลยเชื่อมเหล็กนะคะ แล้วก็เอาเหล็กกับสายไฟนะคะ ไปประกอบเป็นกระถางต้นไม้ DIY นะคะ ซึ่งมันทำไม่ใช่ง่ายทุกคน เพราะว่าตอนนั้นคือเราไม่รู้เรื่องเราไม่รู้อะไรเลย มันก็เลยยาก <laughs> แต่ตอนนี้เราพอเราทำเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยาก แค่มันยากเราตัดเหล็กแค่นั้นเอง แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะไป College Central นะคะ เพื่อไปประถมนิเทศนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ ก็พาไปเดินทั่ว Central นะคะ ITE College Central นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันเสร็จกลับค่ะ แล้วก็กลับมาเรียนเหมือนเดิมนะคะ มันช่วงวันศุกร์ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการทำสิ่งประดิษฐ์นะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะพาไปเที่ยวกันค่ะ ก็คือมีคุณครูผู้หญิงที่ดูแลโดยเฉพาะจะเป็น พาไปเที่ยว Garden by the Bay Marina Bay นะคะ ก็คือจะเห็นฝั่งอินโดนีเซียและมาเลเซียเลยค่ะ ก็สนุกมากๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แบบ อยู่นะคะ คือเรียนเสร็จแล้วก็เที่ยว เที่ยวเสร็จก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม พออาทิตย์ที่2นะคะ เราก็มีเรียนเหมือนเดิมค่ะ การจัดแต่งภูมิทัศน์นะคะ มันเขาก็จะให้แบบฉีดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือมันสลับกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนเพราะถือว่าเราได้เรียนเหมือนกัน <laughs> แล้วก็ พออีกวันหนึ่งนะคะ ก็เป็นวันที่พีคมาก พีคจริงๆ ก็คือเราตอนเช้านะคะ พวกเราก็ไปเรียนกีฬากัน แล้วก็ได้ทำแบบ เรียนแบดมินตันวอลเลย์บอลนะคะมีหมดเลยนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นนะคะ ได้พัก1 ชั่วโมง บัดดี้ที่อยู่ในทีมนะคะ ชวนโดดค่ะ พอไปถึงห้องปุ๊บ โดนด่าหนักมาก เพื่อนที่ Singapore ไงเขาชื่ออะไรไม่รู้อะ คือมันลืมอะเพราะไม่ได้คุยกันนานมากเลย แล้วก็พอไปถึงห้องโดนด่าเสร็จ เหมือนกับเขาก็ไม่ได้ด่าอะไรลูกศิษย์ตัวเองเลยนะ หรืออาจจะแบบบ่นแต่เราไม่ได้ฟัง ก็คือพวกเราก็แบบว่าต้องไปขอโทษอาจารย์อีกว่าที่เข้าห้องสายก็ขอโทษนะ เพราะว่าเข้าห้องสายจริงๆอะไรเงี้ย ก็คือ หลายเรื่องมากเลยทุกคนคือแบบปล่อยเป็ดปล่อยไก่เยอะมาก แล้วก็ไปปล่อยเป็ดปล่อยไก่บนรถอีกนะ เพราะว่าคือตอนนั้นเราไม่รู้ไง เพราะว่าเราเพิ่งขึ้นครั้งแรกเลยนะไอ้รถเมล์ของ Singapore อะ ไม่รู้ไงไปนั่งที่คนแก่ เพราะตอนนั้นคือมันไม่มีอะไรแบบแปะเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย โดนคนแก่ด่าอีก งง ก็คือพวกเราโดนแบบงงมาก ตอนนั้นคือพวกเราไม่รู้เพราะเราขึ้นครั้งแรกบัดดี้ไม่ได้บอกอะไรนะ อะไรโอเค พอเรารู้เรื่องแล้วเราก็ลุกให้เขานั่งโอ้พอเราลงจากรถเราก็ทำแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็คือผ่านไปแล้วไงทุกคน แล้วก็ในช่วงอาทิตย์นั้นก็คือเราได้ไปซื้อช็อกโกแลตเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือ ชางงีนะคะ ก็คือในเมืองก็คือเยอะมาก แล้วถูกมากๆด้วย แล้วพอหลังจากก่อนที่เรา ประมาณ3 วันมั้ง 3-4 วันนั่นแหละ เราอ่ะก่อนจะกลับเราก็เลยไปห้างสรรพสินค้าที่ชางงีนะคะ ก็เสียไป หลายบาทอยู่นะทุกคน เพราะว่าช็อกโกแลตก็คือส่วนมากได้ของกินกลับมา ส่วนของฝากก็จะมีเป็นแบบพวงกุญแจนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบตัวตั้งโชว์ ก็คือมีหมดเลยนะคะ จะบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้นะคะ ก็คือมีแบบทุกอารมณ์มากเลยนะคะ มันก็มีปนเศร้ากันไปทุกคน เพราะว่าใกล้จะกลับแล้วเนาะ แล้วก็แบบ คือเราก็มีที่ที่หนึ่งนะที่แบบเราอยากแนะนำทุกคนนะคะ ถ้าแบบได้ไป Singapore นะคะ แนะนำว่าไปซิมเมค่ะ ก็คือมีของน่ารักโอเคเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ เราก็ไป Universal ต่อ แล้วก็อยู่ในนั้นอะประมาณถึงเกือบจะเย็นแล้ว ลุงโจเซฟก็เลยมารับนะคะ แล้วก็พาไปส่งสนามบิน แล้วก็กลับขึ้นเครื่องไปประเทศไทยนะคะ ที่ไปลง สุวรรณภูมินะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็คือไปยิ่งเลยนะคะ แบบรวดเร็วมากนะคะ คือออยพยายามให้แบบ รวบรัดที่สุด แล้วก็แบบเร็วที่สุด เพราะว่าถ้ามันนานไปก็กลัวทุกคนจะเบื่อ แต่ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าช่องออยนะคะ เป็นช่องที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ แล้วก็เปิดเพจไว้นะคะเผื่อแบบถ้าใครไม่สะดวกมาดูใน YouTube นะคะ สามารถไปดูในเพจนะคะ กดติดตามเพจไว้นะคะ กดไลค์กดติดตามไว้สำหรับ YouTube นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องออยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Does it ever drive you crazy? Just how fast the night changes.